จบคลิปนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากกูจะไปเล่น Minecraft แหละความจริงคือประกาศหาผู้เล่นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะร่วมเดินทางเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์กับผมพานหม่องผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในป่าลึกนะฮะคุณสมบัติที่ผมต้องการคืออะไรง่ายๆเลยรู้พื้นฐานยิงเป็นเข้าชาร์จได้แค่นั้นแหละผมต้องการคนมา cover ตูดผมหน่อยหรือถ้าไม่รู้อะไรเลยมาวิ่งล่อกระสุนให้ผมก็ได้นะผมรับเหมือนกันโอเคแต่รู้พื้นฐานหน่อยก็ดีนะ สวัสดีครับเรา Survivor นักผจญภัยในป่าลึกทั้งหลายขอต้อนรับสู่การเดินป่าที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ผมไม่ใช่ใครผมคือพานหมองไงสวัสดีครับโอ้โหเฮียสวัสดีสองรอบคนมารยาทดีสวีดัสสวัสดีเงินติดล้อ แล้วผมก็เจอรถเขาให้ รถสีแดงแปรเลยว่ะ รถคันนี้สีแดง โอ้ย มันมีใครเอารถมาจอดอะไรแถวจุดพักผ่อนผมวะอันนี้แคมป์ผมอยู่ตรงนี้เลยนะบอกก่อนเผื่อใครอยากจะมาลูดปล้นสะดมก็มาได้นะบอกเลยว่า <laughs> ไม่เจอ ไม่เจอดูรถดิ ของครบไหมอะ ขาดอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหขาดหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ล้ออะไรก็ครบนะ ขาดอ่าแบตเตอรี่กับหัวเทียน โอเค ถ้าเราหาของครบนี่คือเราสตาร์ทได้เลยปะ ผมไม่อยากได้รถว่ะผมแบบอยากถอดแบบประตูอะไรเงี้ยไปเป็นแบบโล่กันกระสุนอะไรเงี้ยเห็นในหนังมันเอากระโปรงรถเอาเฮียอะไรแม่งมากันกระสุนได้เลยอยากลองบ้างโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยโต๊ะโต๊ะกินข้าวมึงทำมาจากไม้ตะพดเดี๋ยวเฮียแข็งแรงถึกทน ถ้าถามว่าใน part นี้ผมมาทำอะไรแล้วก็ผมจะบอกเลยว่าผมก็มารู้ DayZ มันเป็นอะไรที่แบบคอนเทนต์แบบว่ามันมันจะมาตอนไหนเราไม่รู้อ่ะมันเป็นเกมแบบ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้มี mission บอกให้เราไปเอ่อยิงบอสสิบตัวยิงซอมบี้สิบตัวฟาร์มของประมาณนี้มันไม่ได้บอกอย่างนั้นน่ะผมเลยไม่รู้ว่าคอนเทนต์นี้มันต้องประมาณไหนอ่ะแต่ก็เดินป่าไปแล้วกันนะชิวๆอืมหวังว่าทุกคนจะชิลกับผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังแบบชิลมากๆเลยอ่ะสัมผัสบรรยากาศลมโชยๆไปทางซ้ายไปทางขวาโชยไปโชยมาเนี่ยกระสุนบินเข้าหัวนี่กู กูกูร้อง ร้องไห้เลยนะไอ้เหี้ย โอเคผมกำลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทางนี้น่าจะเป็นทางไปทางเหนือเออผมอยู่ประมาณกลางๆแมปนะครับขึ้นเหนือเอ่อข้างหน้าผมนี่คือเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าถัดจากคุกเออด้านหลังผมเป็นค่ายทหารผมวิ่งมาจากค่ายทหารนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นในเมืองกันนิดหน่อยถ้ามีโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้คือผมวิ่งโล่งๆเลยแบบไม่มีความเกรงกลัว ตอนนี้คนในเซิร์ฟเยอะมากเลยนะเอาตรง เฮ้ย the fuck ไอสัตว์แล้วกูโล่งเลยเฮีย แล้วกูโล่งเลยนะ เรียบร้อยไอ้สัตว์ surprise motherfucker อืม อืมอืมมันคนเห็นผมนะไม่ใช่ผมคนเห็นมัน โอเคดับด้องเรียบร้อยครับมีเพื่อนป่ะเอ่ยไอ้หนุ่ม อืมโดดเดี่ยวเดียวดายท้องเลไปทีหนึ่ง มีเพื่อนไหมเอ่ย มีเพื่อนไหมเอ่ย อย่ามีนะขอร้องกูกลัวกูเสียว ไม่น่ามีนะ โอเครู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีเพื่อนนะ ไหนวิ่งเช็คให้ชัวร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าหลุดมุมอาจจะตายได้นะครับผมไม่อยากตายผมขี้เกียจวิ่ง ดูทรงมันก็คงอยากจะกินลมเหมือนเราแหละแต่ชิลไปหน่อยไงไอเราชิลกว่าเดินแม่งกลางทุ่งเลยทุ่งหญ้าสวรรณา ไม่มีน้ำ สัตว์เอ้ย ไม่มีเพื่อนจริงด้วยโอเคเดี๋ยวว่าผมจะกลับไปรูทของมันแล้วก็ค่อยเอาของกลับไปเก็บฐานแล้วค่อยไปวิ่งวิ่งเล่นต่อ มีน้ำไหมอีปอมเป้ ที่อูกันดาไม่มีน้ำให้เรากิน ต้องไปหาน้ำที่อเมริกา Come on let's go อืม ของในตัวมันก็เยอะดีนะแต่ที่ดีที่สุดก็มีอักกับตะปูนี่แหละตะปูเซิร์ฟนี่หายากมากๆเลยนะแทบจะแหล่เทม เออแต่ผมว่าผมได้ตะปูผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะปืนกับอักอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยจะใช้มันเท่าไหร่หรอก เออแต่ผมก็เอามาอยู่ดีที่ผมไม่ค่อยใช้นะเพราะว่าไม่เคยได้จับเลยเออน้ำอาหารพร้อมสงสัยอยากไปปิกนิกแต่คงไม่ได้ไปแล้วโดนกูสกัด นั่นไงกูว่าละแบตเตอรี่คนละอันกันกูต้องหาแบตเตอรี่หัวเทียนแล้วก็ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเครื่องกรองอีกเหรอ ไม่ได้จริงเหรอวะเฮ้ยกูสาแบกมานะเว้ยเห็นใจกูหน่อย โอ้เกมไม่มีปานีกูเลย คนไม่เคยใช้รถให้กูมาซ่อมรถ เย็ดแม่ และนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมยิงคนได้แต่ว่าผมเผลอไปลบคลิปทิ้งนะผมเสียดายมากไม่เป็นไรและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเกมมันบั๊กนะครับผมยิงไม่ได้อะไรไม่ได้เลย อุ้ยไม่มีโมซินด้วยกูไม่มีของใช้ด้วย เฮ้ยผีพองตายเฮีย เฮ้ยกูทิ้งของไม่ได้เดี๋ยว โอ้โหซอมบี้เอ้ย เดี๋ยวเกมกูกดอะไรไม่ได้เดี๋ยวเกมกูติดบั๊กไอ้เหี้ย โอ้โหกูตายกูตายกูตายผีตบกูตายแน่นอนไอ้เหี้ย อ่ะมึงตบกูให้สลบเลยเหี้ยอ่ะมึงตบกูตรงนี้เลยกูยอมละยอมเป็นทาสรับใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉัน ไอ้เหี้ยเกมส้นตีนแม่งเอ้ยเกมติดบั๊ก เว้ย ตื่นไอ้เหี้ยมึงจะนอนทางไหนสัตว์ ผีกูขอร้องอย่ายุ่งกับกู ไอ้ผีเหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์โอ้โห มึงไม่ไปจากกูวะ โอ้ยกูตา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 ยเฮียโอ้โหมึงเล่นอย่างงี้กูเกมหมดอ ปืนมันไม่โหลดอะไอ้สัส กูจะตายเลยเฮีย มึงตบกูให้ตายเลยมึงตบกูให้ตายเลยเอาให้ตายเลยไอ้อุดไอ้เฮียเอาให้ตายเลยนะไอ้อุด ไอ้อุดไอ้แม่เย็ด โอ้ยกู โอ้ยกูกดกูกูกู มึงเอาให้ตายเลยนะไอ้อุดไอ้เหี้ย โอ้โหเกมกูกำลังได้สวยเลยไอ้เหี้ยตายแบบโง่ๆ